โชว์ผัก สี่อย่างนะคะ กะเพรา พริกอ่อน ถั่วฝักยาว แล้วก็กระชายนะคะ ฝีมือค่ะ ฝีมือ ป้าทุนดีปลูกเอง แล้ววันนี้ ตั้งใจว่าจะเอาสี่อย่างเนี่ย แกงป่าหมูให้อร่อยไปเลยอ่ะ จริงๆแล้วมีมะเขือพวงด้วยนะ แต่ไปซื้อมะเขือเปราะมาซะแล้ว ก็ใช้มะเขือเปราะก่อน เพราะมะเขือพวงอ่ะ ยังอยู่ที่ต้นได้อีกหลายวันนะคะ เสียดายจังอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงหมูเองเนอะ เพื่อนๆก็บอกว่าเธอแน่จริงเลี้ยงหมูเองสิ นะ ป้าทำได้แค่นี้แหละค่ะ เก่งจริงๆ รู้สึกภูมิอกภูมิใจมากเลยนะคะ จริงอ่ะ อยากปลูกพืชอีกชนิดนึงอ่ะ ที่บอกว่าปลูกได้บ้านละหกต้นน่ะ อันนั้นน่ะนะคะ เอามาตากแดดนะให้แห้งๆ แล้วก็มาตำในเครื่องแกงนะ จะอร่อยที่สุดเลย ป้าทุนดีเคยทานตอนเด็กๆอ่ะ สมัยก่อนนู้น คนแอบปลูกกันเยอะอ่ะนะคะ ป้าก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันเป็นพืชผิดกฎหมายอ่ะ พอโตขึ้นเราเข้าใจแล้ว ก็ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะคะ เดี๋ยวดูนะ ดูตอนที่ป้าทำเสร็จนะ แกงจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ แกงเสร็จแล้วค่ะ แกงเขียว เออขอโทษ แกงป่าหมูนะคะ กับพืชผักสวนครัวในบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ติดตามให้ป้าทุนดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แกงป่ารสเลิศของป้าทุนดีนะคะ ของที่ปลูกไว้ในสวนครัวในบ้านน่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ กินแล้วก็ติดใจแต่ว่าพริกมีสีแดงเม็ดเดียวนะคะ ก็ รอคราวหน้าจะแกงใหม่นะ รับรองว่าวันนี้ อร่อยถูกใจแน่นอน เพราะทำเองรับประทานเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ